แล้วนะคะมีรถใช้กันหรือยังนะคะใครที่กำลังมองหารถกลับบ้านสงกรานต์นี้นะคะน้องหมิวมี Honda Jazz คันนี้มานำเสนอนะคะคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz เครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็นตัว S ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะอ่าคันนี้นะคะเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะด้านหน้าคันนี้นะคะเขาจะมาเป็นอ่าโลโก้ Honda แบบนี้นะคะแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะคันนี้นะไม่มีไฟตัดหมอกนะทุกคนนะจ๊ะไฟก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะอ่าคันนี้แม็กนะคะน้องหมิวเปลี่ยนให้แล้วนะคะแล้วก็ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะใช้กันยาวๆกันไปเลยเนาะมาส่วนกระจกคันนี้กระจกคันนี้ก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะทุกคน เดี๋ยวไล่กันมาดูด้านด้านหลังกันนะคะแน่ด้านหลังกันนะคะว่าคันนี้น้องมีอะไรบ้างนะคะคันนี้เข้ามาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดเลยนะคะคือเนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะคะส่วนไฟก็จะเป็นไฟ ไฟท้ายเขาก็คือจะเป็นทรงของห้าประตูของแจ๊สอยู่แล้วนะเดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระกันนะคะว่าห้องสัมภาระเขาเป็นยังไงบ้างนะคะคันนี้บอกเลยว่าแจ๊สเนี่ยจะเป็นรุ่นหนึ่งที่แบบ กว้างภายในกว้างมากนี่ คือกว้างและสะอาดขนของบรรจุสัมภาระได้เยอะมากเลยนะทุกคนนี่ค่ะเบาะนะคะก็จะสามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะใครที่แบบว่า ขนของหรือว่าจะเอาไปใช้งานซื้อของค้าขายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะพับเก็บ เรียบเนียนแบบนี้นะคือกว้างมากเลยทุกคนเนี่ย นั่งเล่นไพ่ก็ได้นะทุกคน เอาไปกางเต็นท์เนี่ยนั่งเล่นไพ่ในนี่ก็ยังได้เลยคือมันมันเหมาะเหมาะมากๆเลยนะคะกับแจ๊สคันนี้เนาะเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานนะทุกคนเดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะว่าคันนี้เขาให้ออปชั่นอะไรกันมาบ้างไป โอ้ทุกคนภายในคันนี้นะคะถือว่ากว้างมากมาเป็นเบาะผ้านะคะเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะนี่ อันนี้คือเบรกมือนะทุกคน เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ย คือเลิศมากพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบพวงมาลัยเป็น power แบบนี้นะคะส่วนหน้าจอนะคะทุกคนหน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอธรรมดานะคะรองรับอ่า ซี ดี เอฟ เอ็ม ยู เอส บี แล้วก็ AUX นะคะ ยังไม่รองรับบลูทูธนะคะ แต่เรามีสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ที่ถ้าเราจะเปิดเพลงหรืออะไรนะคะ นี่ส่วนไฟฉุกเฉินก็จะมีส่วนไฟฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแอร์นะคะ ถือว่าเป็นแอร์สี่จุดเลยนะคะ ทุกคน นี่ เบาะก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ต เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด แต่เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดทุกคน ปี สิบเอ็ด อ่าแสนแปดถือว่าน้อยนะคะ กับรถ สิบ กว่าปีนะคะ ที่สำคัญเราจะ ดูว่ารถคันนี้นะคะ โดนชนมาไหม มีชนหนักมาไหมนะคะ เดี๋ยวมิวพามาดูโครงสร้างกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ มีชนหนักชนข้างมาไหมนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ จุดเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะทุกคน เวลาทุกคนไปดูรถนะคะ รถมือสองนะนี่คือจุดเม็ดอาร์ตนะคะ แต่ถ้าจุดหายไปเยอะๆอย่างเงี้ยคือเราสันนิษฐานได้เลยว่ารถโดนข้างมาแน่นอนนะคะ มาส่วนร่องประตูนะคะ ทุกคนนี่ไม่ไม่เคยแงะหรือแกะ ทำสีหรืออย่างใดนะคะ นี่ทุกคนเม็ดอาร์ตตรงนี้ก็ยังอยู่นี่ อันนี้เขาจะเรียกเหรียญบาทนะคะ ทุกคนนี่คือปั๊มมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ยังอยู่ครบถือว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนมานะคะ มาเดี๋ยวเหมียวพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี นะคะอ่า หนึ่งจุดห้า นะคะ ทุกคนเป็นตัว เอส นะอ่านี่ส่วนกระจังหน้านะคะ เรามาดูนะคะว่ามีรอยชนมาไหมนะคะ กระจังหน้าก็ยังเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกเหรียญบาทนะคะ นี่ก็ยังเป็นตีวงกลมสวยแบบนี้นะคะ ส่วนฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานไม่เคยแกะนะคะ นี่น็อตยังเป็นน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยแกะหรือ แงะทำสีแต่อย่างใดถือว่าคันนี้ก็ไม่มีชนหน้ามานะทุกคน รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถของเรานะคะ การันตีนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับไมล์แต่อย่างใดเนาะอ่ะได้ดูภายนอกภายในรอบคันของเจ้า Honda Jazz คันนี้แล้วนะคะ คันนี้นะคะ น้องหมิวเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฉะนั้นผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ หกพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์หรือไม่มีเครดิตก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้านะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหนก็เป็นเจ้าของรถกับเราได้นะคะ กับร้านอัมโฮมคาร์ของเรานะคะ รถสวยรถดีนะคะ ต้องอัมโฮมคาร์ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้น้องแจ๊สส้มคันนี้ไปครอบครองนะคะ ติดต่อหาน้องหมิวโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม แปด แปด สอง เจ็ด สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ แล้วทักกันมาเยอะๆนะสำหรับวันนี้น้องหมิวต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ Facebook Page ร้านได้เลยนะคะ ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่นะคะ หรือติดต่อทางช่องเพจ ไลน์ แอดนะคะ แอดอัมโฮมคาร์หนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาดูรถตัวจริง รถสวยๆที่เต็นท์รถของเรานะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะว่าอัมโฮมคาร์สาขาสามมันจะปักหมุดพามาหาที่นี่เลยนะคะ อ่าถ้าใครนะคะชอบหรือสนใจที่จะออกรถกับเราฝากด้วยนะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ให้เราด้วยนะคะ